สวัสดีครับพี่น้อง
แค่แขนพอแล้ว
วันนี้เรามาเจอกันนะครับ ทำอาหารภายในที่พักของพวกเรานะครับ ที่บังกลาเทศ ครับ หน่วยงาน ซี พี ศูนย์สอง ครับ หรือว่า เอ็ม อาร์ ที ศูนย์สอง นะครับ ลายสองครับ วันนี้นำเสนอการปรุงอาหารของเชฟนาวานะครับ อันนี้ได้ขออนุญาตถ่ายทำแล้วนะครับ ซึ่งขั้นตอนการเตรียมงานเยอะแยะเลยครับ เราพร้อมใจที่เสนอ อ่า ให้ผู้ชมได้รับชมนะครับ พี่น้องได้รับชมกัน หากสิ่งใดผิดพลาดประการใดต้องขออภัยด้วยนะครับ จะตำหนิติเตียนมาได้นะครับพี่น้องครับ ซึ่งในเวลาที่ทำการบันทึกเทปนี้เป็นช่วงของโควิด สิบเก้า ที่กำลังระบาดอย่างแรงนะครับ ในระหว่างปี สองพันห้าร้อย อ่า ปี สองพันยี่สิบเอ็ด นะครับ ก็ประมาณปี สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ได้นะฮะ หกสิบสาม หกสิบสี่ นะฮะ ก็เผื่อพี่น้องท่านใดที่อยู่ในเหตุการณ์ เพื่อนร่วมงานท่านใดอยู่ในเหตุการณ์อยู่อยู่แล้วนะครับ รับตำหนิติเตียนมาได้นะครับผม ครับ เพื่อการพัฒนาของช่องเรานะครับ นี่ครับ ช่างนาวา กุ๊กนาวานะครับ ใส่ครับไปแล้วครับ กุ้งตัวเบอเร่อนะครับ หากได้กินข้าวผัดแล้วมีกุ้งตัวเบอเร่ออย่างนี้นะครับ สุขใจแน่นอนนะครับ ทุกท่านอิ่มอร่อยกับเชฟมือทอง ที่ import มาจากเมืองไทยเราโดยเฉพาะนะครับพี่น้อง เรามาดูกันต่อไปครับพี่น้อง ลักษณะการปรุงการเตรียมอาหารของเชฟนะฮะ ครับ ท่านใดจะเลียนแบบหรือนำไปใช้ก็ได้นะครับผม เชฟเขาไม่มีปัญหานะครับ เพราะว่าอาหารความอร่อยอยู่ที่คนปรุงกับคนทำนะครับ ถ้าเครื่องถึงความอร่อยก็มาถึงครับ ไม่ได้กำจุไม่ได้จำกัดว่าต้องเท่าไหร่เท่าไหร่นะครับ เพราะคนเราเรื่องรสชาติที่ไม่เหมือนกัน แต่สิ่งที่ขาดไม่ได้คือความสดใหม่ของทุกวันนะครับ อาหารเราต้องสดใหม่ทุกวันนะฮะพี่น้องครับ เนื่องจากโควิดมันเยอะเหลือเกินครับ เราออกไปไหนมาไหนข้างนอกไม่ได้ครับ หน่วยงานถึงได้สั่งอาหารที่นำเข้า จากภายนอกหรือว่าในคนในพื้นที่นั่นแหละครับ เอามาส่งให้ภายในที่พักของพวกเราแล้วก็จัดทีมหมุนเวียนกันทำแต่ละวันนะฮะ ซึ่งมีเช้าเที่ยงเย็นนะครับ สามคนต่อต่อทีมนะครับ หมุนเวียนอยู่อย่างนี้เกือบประมาณเดือนกว่าๆนะฮะพี่น้อง น่าจะ สองเดือนได้นะ คาดว่าคร่าวๆนะฮะ ตอนแรกคิดว่าหนึ่งเดือนน่าจะผ่านพ้นไปแล้ว แต่ไม่ผ่านครับ เพราะฉะนั้น ทุกท่านก็รู้อยู่ว่าโควิดมันระยะยาวเหลือเกินฮะ มีทั้งหลายเหตุการณ์นะครับ ที่ต้องนำมาสู่ในการ ต่อสู้กับโควิดครับ ผมคนหนึ่งฮะที่ต้องมาทำงานที่นี่โดยไม่สามารถที่จะกลับไปดูแลพ่อหรือดูใจพ่อได้เลยนะครับ พ่อของผมก็ท่านท่านก็ได้จากไปณเวลานั้นด้วย ในขณะเวลานั้นไม่มีเครื่องที่จะบินกลับไปเมืองไทยนะพี่น้อง มัน มันบ่งบอกถึงความเศร้าใจอย่างมากนะครับ ท่านใดไม่เคยสูญเสียพ่อแม่ ความรู้สึกนั้นมันจะไม่มีหรอกครับ แต่สำหรับผมมัน มันอยู่ในใจเสมอมานะ ว่าลูกชายคนนี้ไม่สามารถตอบแทนบุญคุณพ่อได้เลย แม้กระทั่งที่จะไปดูใจพ่อหรือไปดูแลพ่อยามพ่อเจ็บป่วยพ่อเข้าโรงพยาบาล มันเป็นช่วงเวลาที่แสนสั้นมากครับผม ครับ กลับมาเรื่องของเรานะครับ ต้องขอโทษขออภัยด้วยนะครับผม มันเป็นเรื่องราวของชายคนหนึ่งครับ ที่ออกมาจากบ้านมาทำงานต่างแดนนะครับ เขาเรียกว่าติดตามชีวิตต่างแดนบังกลาเทศนะครับ หรือว่าคนไกลบ้านเหลาๆอีกทีมงานเดียวกันนะครับ ที่อยู่ใน ต่างแดนไกลที่มาหาเงินหาทองนะครับ นะฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยนะครับพี่น้อง กดติดตามด้วยนะครับ อย่าลืมกดติดตามครับ จะเป็นกำลังใจให้พวกเราเป็นอย่างมากนะครับ สิ่งที่พวกเราทำมาหากผิดพลาดประการใดหรือ กับผมพูดคุยไปแล้วไม่ทำให้ทุกท่านไม่ชอบใจไม่สะดไม่สนอรับฟังนะครับ ก็โปรดได้คอมเมนต์มานะครับ เราพร้อมที่จะแก้ไขนะครับพี่น้อง เพื่อที่จะให้ผลงานของเราเป็นผลงานที่ดีๆยิ่งขึ้นไปนะครับ เพื่อ งานการและหน้าที่ของพวกเราด้วย และการผลิตสื่อครับ ผลิตวิดีโอเพื่อให้พี่น้องทุกท่านได้รับชมรับฟังกันในคราวต่อๆไปของคนต่างแดนนะครับ พี่น้องคนต่างแดนหรือคนไกลบ้านครับ คนไกลบ้านเหลาๆนะครับ ถามว่าทำไมต้องมีคำว่าเหลาๆ มันเป็นคำพูดที่พร่ำเพยเปรียบเปรยเข้ามาเฉยๆว่าจะเล่าให้พี่น้องฟังไปเรื่อยๆครับ หากไม่มีสิ่งใดนะครับ ที่จะมาพูดคุยเราก็จะเล่าไปเรื่อยๆอย่างนี้นะครับ เพื่อให้พี่น้องรับฟังครับถึงชีวิตต่างแดนของเราครับ กดติดตามกดไลค์กดแชร์ด้วยครับ นั่นแหละครับ จะเสร็จแล้วครับ กุ๊กนาวาก็เตรียมตัวแล้วนะฮะ นั่นแหละครับ นี่ครับ ทีมงานของเราคนไทยมีประมาณ ยี่สิบ กว่าคนครับ คาดว่าน่าจะสอง สองถึงสามหม้อ สามกระทะนะฮะ นี่กระทะแรกนะเพิ่งเริ่มต้น นั้นเราถ่ายมาให้พี่น้องได้รับชมเพียงกระทะแรกเท่านั้น นี่ครับเนื้อครับ เอ่อ ไม่ใช่เนื้อครับ ข้าวนะครับ ที่ผัดออกมาแล้วยังหอมกรุ่นครับ สดๆใหม่ๆครับ ทีมงานเราก็เตรียมอาหารรอนะครับ อย่างน้อยๆวันหนึ่งต้องมี สองถึงสาม อย่างนะครับ อาหารของคนไทยเรา คลิปนี้ขอจบเพียงเท่านี้นะครับ พี่น้องครับ ขอบคุณครับ